ค่ะวันนี้อยู่ที่ร้าน เรือนอ้อ coffee นะคะนี่ค่ะ มีสถานที่สวยๆค่ะ เยอะแยะมากมายนะคะ
เอาสีแดงมันวะ โอเคแดงไว้ก่อน
<laughs> ทีมงานเรามากันเยอะๆค่ะ ลืมวิดีโอเมื่อกี้3 ไร่
โดนแดด
สมัครคือมาดามแต่ละน้องเมฆก็ได้
<laughs> แม่นวะคะ
แดงตัวแบบมาดามนะ
เอา
เออ ถ้าไปเมืองนอกแต่แม่ไป
ไปนอกเมืองกันแม่ไปนอกเมืองกัน
เฮ็ดหนาฮักเว้ย
ขอบคุณค่ะ
3 ไร่แล้วต้นไม้พวกนี้เขาก็เอามาลงไว้ตั้งนานแล้วเพิ่งจะเปิด4 เดือน
โอ้
แล้วเขาเตรียมสถานที่ไว้โดนแล้ว
ค่ะ
ก็ไม่มีแฟนนะ เก่งเนาะผู้หญิงอะไร
เนาะ ผู้หญิงอะไรเก่งเนาะ ค่ะ ค่ะมีลานดอกไม้สวยๆค่ะ แม่หนูไปโทษค่ะแม่ จับให้หนูจะค่ะเนี่ยเอามือนะ
กดตรงแดงๆนี่เหรอ
กดก็ไม่ต้องกดค่ะ
อ๋อไม่ต้องกด
เห็นหนูไหม
เห็นค่ะ
โอเค
เอ๊ มาดาม
หวานคนนี้ เดี๋ยวไป
หวานคักเนี่ยหวานคัก
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวไปทำ YouTube ให้นะ
ไอ้ต้นเฟื่องฟ้ารุ่นนี้น่ะสวยงามใบมัน
สวยค่ะ ค่ะ เอากล้องเอาวิดีโอหรือเอานิ่งฮะ เอานิ่งนะ ไป เดี๋ยว
สบายต้นไม้นี่หนูซื้อ
ไปค่ะ นี่เป็นคลิปนะคะวิดีโอ
หนูเอาไปต้น เป็นต้นใหญ่มากเป็นบ่
ทำเป็นผู้ดี
จ๋ามาแบบนี้เลยค่ะ โอ้ สวยไหม
สวยค่ะสวย
ผู้ดีครับผู้งามคนละคนหลังคนละ
สวยสวยค่ะ มาถ่ายเจ้าของร้านด้วย
เหมือนกับเทียนทอง
อันนี้เจ้าของร้านนะคะ
ชมพูน่ะขึ้นอยู่แล้ว
นะคะ เสื้อสีขาว
เอาเห็ดเต้าเดี๋ยวฉันจะไปเห็ด
ฝนตกนะคะฝนตกพรำๆตอนนี้ ฝนตกอยู่นิดนึงนะคะ ฝนตก Raining here raining raining
เห็ดแค่ขันก่อนนะเอ็ด
raining raining เรือนอ้อ coffee สวยงามค่ะ มีอาหารจำหน่ายแล้วก็มี แหล่งช้อปปิ้งด้วยนะคะ เรือนอ้อ coffee ค่ะ มีทุกอย่างเลย แหล่งช้อปปิ้งก็มี <laughs> แหล่งช้อปปิ้งก็มี ร้านอาหารก็มี เอาไปก็ไป coffee นะไปนะแม่ นะคะมีปลาด้วยนะคะ มีน้ำพุด้วยนะคะ ค่ะ
เรือนอ้อเรือนอ้อ
ที่ ร้านเรือนอ้อ coffee แม่ไปนั่งดู
แม่ไปนั่งพะนะ
แม่ไปนั่ง <laughs> แม่ไปนั่งให้เป็นแบบ <laughs> เรามาหลายท่านนะคะ ที่เรือนเราก็เป็นวิดีโออย่างเดียวนะคะ สวยสวยสวย นอกจากจะมีวิวสวยๆแล้วนะคะ ยังมีเสื้อผ้าให้ช็อปมากมายเลยดูสิคะ ดูสิคะมีชุดสวยๆให้เลือกชมมากมาย ร้านเรือนอ้อ coffee นะคะ ราคา ก็มีหลากหลายค่ะ มีกระเป๋าด้วย
ดากไงโอ้ดากย้อน
มาทานอาหารถ่ายรูปด้วยแล้วก็ช้อปปิ้งด้วยค่ะ มีทุกอย่างกระเป๋าก็มีค่ะ เห็นไหมคะ ชุดสวยๆค่ะ สิคะสิคะมีทุกอย่างให้เลือกเลยนะคะ มาช็อปได้ค่ะ
กันซื้ออยากไปใส่กับพากันไป
วิดีโอนะคะ
กับเพื่อที่
ขอบคุณทุกท่าน เจอกันเมื่อชาติต้องค่ะ
ไปไปมาดามไอ้ยังไงก็ลงในไลน์
ค่ะ ไป คิดถึงคิดถึงทุกคนนะคะ love love love
อันที่ไปเมืองดอกวันใดก็จะบอกอย่าลืมบอกพวกแม่ได้อล่ะ
โอ้ยค่ะโควิดอยู่ค่ะ
ไป
ไปใส่ว่าได้หรอกค่ะวันนี้น้ำวันนี้หรอกค่ะ
ไปสิกันน้ำบายบายพี่เมย์
ดูสิถ่ายมา บ๊ายบายค่ะ ทางนู้นเขาถ่ายรูปอยู่นะ
ไม่ใช่สมุดคือกันเนาะเสียนะ
ผู้ใดบายขึ้นหนึ่งคือเจ้าของเอารถ
เข้าไปดูคลิปด้วยนะอำลาที่แสนจะอะไรน่ะนะ
ว่าอะไรดอกสิพอกันอีกอยู่
หมายถึงว่าหัวหน้าหมวย
เวลาสิขึ้นไปบารบืออีกอยู่
หัวหน้าหมวยก็จะเป็นพ่ออ
ดวง อันสิกลับทางบลบือบ่
อีกเด้อ นะครับบารบือ
เป็นพ่ออยู่ที่บลบือ
ไป
เย้
ไหนไหนมา ไหนจะให้ไป
อาจจะบ่แม่สะดวกแต่ว่าเป็น
ลูกสะดวก
พออยู่ใช้วันนี้จะกอดพูดน่ะ
ยายกันน้ำ
ไหน ได้
ยายกันน้ำ หาอยู่หน้าท้องกสอก็ได้เด้อ
โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ แยกย้ายค่ะ แยกย้ายค่ะ
ใช่นะ